โอเคครับวันนี้ก็ยามเย็น นะ เรามา ข้าวโพดของเราได้แล้ว ก็มา ย่างกันดีกว่าหลายฝักเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอ เราเอาไว้กินเองลองวันหน้าก็ได้ให้เม็ดเต่งขึ้นนิดหน่อย ก็วันนี้ ก็ได้หลายฝักเลย นะ ก็ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อือ อึ๊บ โอเค น่าจะได้ เกือบสิบฝักได้ นะ ที่เหลือเราให้เขานิดหน่อยเพราะต้นหนึ่งออกฝักสองฝักสามฝักสองฝัก ส่วนมากจะสองฝักนะครับ ก็เราเดี๋ยว มาสุมกองไฟ ย่างกัน ครับผม โอเคครับก็ ไม่ได้ใช้สารพิษอะไรเลยนะฮะ ครับ เดี๋ยวเรามาย่างข้าวโพดกินกัน นะกับดาบ้านสวนความสุขเล็กๆน้อยๆยามเย็น ที่เราจะกลับมาจากทำงานกับลูกๆก็กองไฟเดี๋ยวเราก็เอาหินมากั้นเอาตะแกรงมาวาง ย่างพร้อมเปลือกเลยนะครับได้หอมๆโอเคความสุข ถ่ายทอด ให้ทุกคน ครับผม
ครับ คือการ ย่างข้าวโพดเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของดาบ้านสวนของครอบครัวเล็กๆน้อยๆครอบครัวหนึ่งที่ ตั้งใจปลูกขึ้นมาโดยปลอดสารพิษเพื่อนำมากิน โดยเฉพาะนะครับ